ขึ้นช่าย ถั่วงอกลงไป นี่ มันคุ้มขนาดไหนเนี่ยสามสิบห้าบาทไม่รวมเนื้อนะคะ อร่อยจริงๆยายทำให้ใครกินก็มีแต่คนบอกว่าอร่อย สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆดูเพาะถั่วงอกไว้ลืมเขา เขา เขาดันน้ำยายลงไป มานี่ ลืม มัวแต่ไอ้แกะไอ้ไอ้ในกล่องนมไปกินลืมไอ้ตัวนี้เอ้ยดูสิ จริงๆยายต้องแกะเมื่อวานนะนี่ โอ้ย เห็นไหมมันเขียวแล้วอันนี้ อันนี้อยู่ข้างล่างมันโดนไอ้นั่นแต่มันก็กินได้นะนี่ โอ้โห สวยงาม เดี๋ยวจะกินก๋วยเตี๋ยวอีกนะคะวันนี้ มี เอฟ ซี ถามหาเยอะมาโอ้ยเพื่อนๆเอ้ยแฟนแฟนยายขนาดแฟนยายไม่กินก๋วยเตี๋ยวเห็นยายกินยังบอกแฟนยายบอกว่าวันหลังต้มก๋วยเตี๋ยวให้เขากินด้วยนะเขาว่าอย่างเงี้ยเขาเห็นมันน่าอร่อยน่ะเออเพื่อนๆ เอฟ ซี ก็ถามหาเยอะเยอะก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวยายจะเอาก๋วยเตี๋ยวมาขายจะมีคนซื้อไหมเพื่อนๆ เอฟ ซี ถามหาซื้อที่ไหนซื้อที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวยายจะขายก๋วยเตี๋ยวแล้วเด้อ เนาะ เกริ่นเกริ่นหน่อยนะถ้าใครอยากกินก๋วยเตี๋ยว นะเกริ่นเกริ่นหน่อยนะยายมาขาย ช่วยซื้อไหม ถ้ามี เอฟ ซี ช่วยซื้อยายจะสั่งแบบว่า ก็คือสั่งมา ขายให้ เอฟ ซี นี่แหละ เพราะว่ามีคนถามเยอะยายซื้อที่ไหนก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยตอนนั้นที่มีดราม่าที่ว่าเน็ตยายไม่ ไม่มีนะแล้วคนถามเห็นยายกินแล้วมันน่าอร่อยขนาดแฟนยายไม่ชอบเขายังว่าอร่อยเลยอ่ะเพื่อนๆ อืมเนาะ ยายจะเกริ่นเกริ่นว่าจะเอามาขายเนี่ย เดี๋ยวยายถ่ายให้ดูนะเดี๋ยวเขาแกะถั่วงอกก่อน นี่นะคะถั่วงอกได้แล้วไปเราจะไปต้มก๋วยเตี๋ยวกัน ไปผัดก็ได้นะเดี๋ยวไปเอาเออไปดูมีตับไหมเดี๋ยวไปดูก่อน มาเพื่อนๆมาต้มแบบง่ายๆสไตล์เยต้านะคะบ้านๆอืม เห็น เอฟ ซี ถามหาเยอะยายก็เลยบอกอยากให้ เอฟ ซี อยากกินแล้วยายจะสั่งมา ช่วย โหวตหน่อยนะคะ เดี๋ยวยายจะเอามาขาย ดีหรือไม่ดี เนี่ยก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรสนะคะ เขาขายซองละสามสิบห้าสามซองร้อยหนึ่งนะคะ สามซองหนึ่งร้อย จริงๆถ้าคนกินไม่เยอะนะสองซองกินได้สามคนเลยนะสองซองเนี่ยใส่แบบว่า เอาเครื่องปรุงเอาผักอะไรมาใส่เยอะ ไม่ต้องใส่ ลูกชิ้นไม่ต้องใส่ตับก็อร่อยแล้ว เนาะ confirm confirm เห็นไหมยายกินจนโอ้โหเนี่ยต้มน้ำเขามีสัดส่วนว่าให้ใส่น้ำเท่าไหร่เท่าไหร่นะแต่ยายกะกะเอายายตะรู้ๆกันอยู่เนาะเนี่ยเขาจะมีบอกใส่อะไรเท่าไหร่เท่าไหร่แต่รู้ๆอยู่ยายตะเป็นคนง่ายๆอันนี้ ไม่ได้ขายเนาะแค่ confirm เฉยๆ เห็น เอฟ ซี เอฟ ซี ถามหาเนาะเนี่ยในซองเขาก็จะมี อันนี้เครื่องปรุงนะคะ ส่วนอันนี้กระเทียมเจียวส่วนอันนี้น้ำน้ำซุปอันนี้ก็เส้น ส่วนอันนี้ก็ผงน่าจะเป็นมะพร้าวทำให้มันน้ำข้นนะอืม อร่อย confirm จริงๆ ไม่ได้โกหกหรอกอร่อยถึงบอกต่อไงเออ เนาะเดี๋ยวมาดูกันยายก็ต้มให้กินบ่อยๆเนาะเห็น เอฟ ซี ถามบ่อยนะเพื่อนๆแล้วก๋วยจั๊บอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวยายต้องถาม เอฟ ซี ที่ส่งให้ยายก่อนก๋วยจั๊บนั่นน่ะน้ำข้น ของอันนี้เขาก็มีน้ำใสด้วยนะแต่ยายไม่ได้เอามานะเออถ้า เอฟ ซี สนใจก็ก๋วยเขาเรียกก๋วยจั๊บอุบลน่ะที่เป็นน้ำใสๆเส้นยาวๆก็มีขายนะคะ แต่ว่าไอ้ก๋วยจั๊บน้ำข้นๆน่ะ เอฟ ซี อีกเจ้าหนึ่งเขาส่งมาให้ยายแต่ยายต้องไปถามเขาดูก่อนไอ้นั้นก็อืออร่อยเวอร์ อยากเอามาขายเหมือนกัน ลูกชิ้น แช่แข็งก็ใส่ลงไป แล้วก็ใส่น้ำซุปลงไป อันนี้แบบบ้านๆสไตล์เยตะเลยนะคะ <laughs> ทำให้ดูบ่อยก็ทำให้ดูอีกคือเพราะอันนี้ทำให้ดูทุกขั้นตอนเดี๋ยวจะ <laughs> เดี๋ยวจะ จิ้มจิ้มลงไปแล้วก็เอาช้อนตักน้ำใส่ลงไปแล้วก็คลุกคลุกแล้วก็เท น่ากินไม่น่ากินก็ดูก่อนแล้วกันแฟนยายไม่กินก๋วยเตี๋ยว เห็นยาย เห็นยายกินก๋วยเตี๋ยวบอกว่าวันหลังต้ม ทำให้กินหน่อยนะเขาอย่างเงี้ยเขาเพิ่งบอกมาเมื่อกี้ ตอนเขากินข้าวเมื่อกี้ตอนที่ยายยังไม่ ต้มก๋วยเตี๋ยวเลย <laughs> นี่นะคะดูสิน้ำข้นเลย นะอันนี้แบบบ้านๆเลยนะคะแบบคนง่ายๆมากเลยนะ <laughs> ควันมันขึ้นมันมองไม่เห็นเนาะเพื่อนๆ ก็ไม่มีอะไรมากก็จะใส่เส้นลงไปเนี่ย ต้มน้ำเดือดใส่เส้นใส่ตับ ลงไป ใส่ผัก ลงไป อันนี้ก็อ่านตามสูตรเขาเด้อ เขามีสูตรให้อ่านยายตะไม่ต้องสูตรนี่ เส้นได้แล้วใส่เปื่อยๆลงไปปิดไฟ เฮ้ยเปื่อยๆ ผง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 ไอ้นั่นผงมะพร้าว นี่นะคะ พอเราต้มมาได้แล้วก็มาใส่ น้ำเครื่องปรุงนี่เครื่องปรุงเขา ยายบอกไว้เลยนะคะถ้าคนไม่กินรส รสปานกลางไม่กินรสจัดนะรสปานกลางโอ้โหไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลย ถ้าคนกินรสจัดก็เติมแค่ พริกป่นไปหน่อยนึง ก็สุดยอดแล้ว กระเทียมเจียวก็มีให้ นี่ มันน่ากินมากเพื่อนๆยายนะพูดตั้งแต่ไหนแต่ไรไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าจะขายของแล้วมาโฆษณานะ เออถ้าใครดูคลิปยายนะก่อนหน้านี้นะยายก็จะพูดแต่แบบนี้นะ เนาะ ขึ้นช่าย ถั่วงอกลงไป นี่ มันคุ้มขนาดไหนเนี่ยสามสิบห้าบาทไม่รวมเนื้อนะคะ ถ้าซื้อหลายซองก็ไม่ถึงนะคะสามซองร้อย นะ ใครสนใจใครสนใจ สั่งได้นะคะ ใส่พริกป่นไปอีกสำหรับยายชุยๆก็ไม่ต้องเติมเลยจริงๆดูมันน่ากินขนาดไหน ยายพูดว่าขายขายนี่ถ้าขายยายขายแต่เมืองไทยเด้อไม่เกี่ยวเมืองนอกยายทำไม่เป็นหรอก เนาะ นี่โอ้โหดูน้ำดูน้ำดูน้ำ เพื่อนๆเลยอันนี้แบบว่า ไม่ได้จกตาไม่ได้หลอกนะคะเยตะบ้านนอกบ้านนอกนี่แหละ ดูมันน่ากินขนาดไหนเพื่อนๆเลย ไปกินกันไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มนะคะจริงๆจริงๆมากินกันเพื่อนๆโอ้โหจะบอกว่าเส้นก็เหนียว เหนียวนุ่มอร่อยมากเลย นี่ยายบอกว่าอร่อยนานแล้วนะจ๊ะไม่ใช่อร่อยว่าที่ว่าจะจะเอามาขายนะคะ ไปลองดูคลิปเก่าๆ อร่อยจริงๆยายทำให้ใครกินก็มีแต่คนบอกว่าอร่อย ใครอยากกิน confirm ยายมาแล้ว เดี๋ยวยายจะสั่งมาขายให้ เอฟ ซี อยากให้ เอฟ ซี ได้ลองชิมดูนะ อร่อยไม่อร่อยก็ลองก็ดูคลิปยายนะ หอบอะไรมาเมือง <laughs> หอบอะไรมาเมืองนอก หอบก๋วยเตี๋ยว ก๋วยจั๊บนั่นเดี๋ยวหายาย ก๋วยจั๊บนะเดี๋ยวยายถาม เอฟ ซี ดูก่อนเนอะที่เขาส่งมาให้ยายนะ ว่าถ้าจะสั่งมาขายได้ไหม แต่ของของเลอรสก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บอะไรนะก๋วยจั๊บอุบลมีนะคะ ก๋วยจั๊บน้ำใสนะ ก๋วยจั๊บเส้นๆ คุ้มมากเลยสำหรับช่วงเนี้ย สำหรับคนทำงานสำหรับ ช่วงโควิดอย่างเงี้ยนะคุ้มคุ้ม แต่ก่อนนะยาย คือยายเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวไง ยายว่า กลับไปบ้านก็ไม่มีแบบก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆกินเนาะ อยู่ในกรุงเทพเรารู้ร้านนู้นร้านนี้อร่อยนะแถวบ้านยายมันไม่มี อืมพอมาเจออันนี้ เดี๋ยวปีหน้าไป สั่งมาติดบ้านโอ้จะสั่งมาติดบ้านอะไรล่ะ <laughs> จะสั่งมาขาย ยายต้มให้พ่อให้แม่ให้ลูกชายกิน ทุกคนบอกอร่อย มันก่อนยายสั่งก่อนยายมานะก่อนยายมานะสั่งสามสิบห่อ เอาไว้ เอาไว้ให้เขาต้มต้มกินนะเนาะอยู่บ้านนอกเราเนาะ ไม่มีอะไรก็นี่แหละสมัยสมัยก่อนต้มมาม่านะสมัยนี้ต้มก๋วยเตี๋ยว เมื่อกี้ยายลงไปเอาก๋วยเตี๋ยว ไปเห็น ยี่ห้ออื่นมีนะ ผัดผัดไทย ผัดหมี่ ก๋วยจั๊บเห็นมีอยู่ห่อหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยววันไหนว่างเดี๋ยวจะเอามากิน ตอนนั้นอ่ะอืมไอ้นั่นเอง แต่มันคนละเจ้ากัน ไหนๆเดี๋ยวเอาก๋วยเตี๋ยวมาขายแล้วเดี๋ยวเอามาขายด้วย <laughs> ว่าจะมีคนซื้อหรือเปล่าเดี๋ยว confirm ก่อนเด้อ บอกยายหน่อยนะ อ่า อะไรนะขนมจีนยำขนมจีน โอ้ยอร่อยจริงๆมันเพื่อนนะอากาศหนาวๆไม่ได้โกหกเด้อ เรื่องจริง ป่ะ แค่นี้แล้ว เจ้าที่เข้ามาแล้ว แฟนยายตื่นนอนแล้ว อย่าลืมนะคะเพื่อนๆช่วยคอมเมนต์ให้ยายหน่อยนะคะคอมเมนต์ให้ยายหน่อย ถามความคิดเห็นของ เอฟ ซี หน่อย <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอก แต่ก่อน อันนี้ลูกชายยายเขาอยู่บ้านไง ลูกชายยายเขาอยู่บ้านไงยายก็เลย ถ้า ถ้ายายเอามาขายเขาก็ส่งให้ เอฟ ซี ได้ไง ถ้าลูกชายยายไม่อยู่ก็ทำไม่ได้อันนี้เขาอยู่บ้านไงก็เลยหารายได้พิเศษให้เขา ใช่ไหมเขาก็ได้จะส่งได้ บ๊ายบาย